เติ้ล ธนพล หอบดอกไม้ขอโทษ นิวนิวเอวเด้ง กลางรายการหลังทำร้ายแฟนสาว เรียกว่ากลายเป็นประเด็นดังขึ้นมาทันทีหลังพริตตี้สาว นิวนิวเอวเด้ง เข้าแจ้งความว่าถูกเติ้ล ธนพล หนุ่มคนสนิทซ้อมเท้าถีบหน้าจนเลือดกลบปากพร้อมกับกักขังให้อยู่แต่ในบ้าน ก่อนพยายามหลบหนีออกมาได้สำเร็จจนเป็นข่าวโด่งดังล่าสุดเติ้ล ธนพลได้ออกมาเผยถึงเหตุการณ์ดังกล่าวว่าจริงๆการลงไม้ลงมือเนี่ยมันไม่ใช่ มันเป็นการยื้อยุดกันมากกว่าไม่ใช่การลงไม้ลงมือจริงๆผมอยากคุยกับเขาด้วยซ้ำว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมไม่แน่ใจนะครับแต่เขาออกไปประมาณ 4 ทุ่มหลังจากทะเลาะผมก็แยกตัวไปนอน ส่วนเขายังนั่งดื่มต่อผมยังอยากคุยกับเขาด้วยซ้ำตั้งแต่เหตุการณ์เตะกระจกถีบรถที่มันบอกไม่ถูก มันซ้ำซากมันเหมือนกับการควบคุมอารมณ์ไม่ได้มากกว่าเขาเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้มากกว่า ครั้งนี้ไม่ได้มีการหึงหวงนะครับเพียงแค่เรานั่งคุยกันถึงเรื่องเก่าๆเท่านั้นเอง ผมทราบข่าวหลังจากตื่นขึ้นมาครับมีเพื่อนๆพี่ๆส่งข่าวมาครับแล้วผมก็โทรไปแต่ก็ไม่ได้อะไรผมก็ อีกแล้วเหรอ ทั้งนี้มีการสอบถามว่ามีการถีบหน้าเขาจริงไหมหนุ่มเติ้ลตอบว่าไม่จริงหรอกครับและนักข่าวถามต่อว่า เคยทำร้ายร่างกายเขาไหมหนุ่มเติ้ลยืนยันเสียงชัดไม่เคยเลยครับสำหรับรอยฟกช้ำที่สาวนิวนิว เผยภาพออกมานักข่าวได้ถามย้ำต่อว่าเคยตบหน้านิวนิวหรือไม่ด้านเติ้ลยืนยันอีกรอบว่าไม่เคยครับ ผมไม่ทราบว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นผมคิดว่าหันหน้ามาคุยกันดีๆดีกว่า แล้วก็มันไม่ใช่เรื่องที่เลวร้ายขนาดนั้นในการคุยกันเมื่อคืน ล่าสุดทางด้านรายการโหนกระแสได้มีการเชิญนิวนิวเอวเด้งและเติ้ล ธนพลได้มาพูดคุยกันในรายการ ขณะที่ทางด้านทนายไพศาลยิงคำถามใส่เติ้ล ธนพลจู่ๆก็ลุกยืนกลางรายการและยกมือไหว้ขอโทษทำเอาหนุ่ม กรรชัยถึงกับเหวอเติ้ลเอ่ยพี่หัวใจจะวายหลังจากนั้นทางด้านเติ้ล ก็ได้หอบช่อดอกไม้ขอโทษแฟนสาวนิวนิวกลางรายการเรียกได้ว่าทั้งคู่จบสวย